กราบทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับสาวธาตุพนมในต่างแดนอีกเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้อง ไป สาวธาตุสิพาไปเก็บบอนส้ม เก็บเอาคะน้าจิ๋วไปกินกับส้มตำก่อนพี่น้อง คะน้าจิ๋วเด้อเนี่ย คะน้าป่านะคะ มา เสิร์ฟไปกินกับส้มตำ มีแค่ต้นเดียว อันนี้เป็นหัวไชเท้าพี่น้อง เบิ่งสาวธาตุสิเอาผ้าอันนี้ออกก่อน หัวไชเท้า หัวไชเท้าสวยงามเลย นี่ เอาไว้ข้างๆ ให้เพิ่นได้อากาศ กำลังงามพี่น้องนี่ กำลังงามๆ แมงอันนั้นมากินเบิดละ เห็นบ่เนี่ย ไปพี่น้องไปเก็บบอนส้มเฮา ไปเก็บบอนส้มเฮากัน อันนี้หัวไชเท้าเด้อ สาวธาตุสิเฮ็ดดีๆ หัวไชเท้าเด้อจ้ะ บ่ได้ตัดหญ้าพี่น้องเอ้ย นี่เด้อคือบอนส้ม อันนี้คือบอนส้ม คันเฮาตัดเรื่อยๆ เพิ่นสิออกเรื่อยๆ พี่น้อง อันนี้จะเป็นดอกของเพิ่นนะพี่น้อง ตัดถิ่มเลยเด้อนี่ดอกของเพิ่น คันบ่ตัดดอกเพิ่นออกอะ เพิ่นสิ นี่คือดอก เดี๋ยวสาวทาสสิมารีวิวให้เบิ่ง นี่คือดอกเนาะจ้ะพี่น้อง ตัดออก คันบ่ตัดออก ดอกออกนะ เพิ่นสิบ่ออกให้เฮากิน ตัดจั่งสิได้กินช่วงจนถึงสโนว์ลงพุ้นพี่น้อง มา สาวทาสสิมาตัดให้เบิ่ง Ikke snakke så høyt, Dennis. Dennis, slutt. มือเดียวเด้อพี่น้อง ก้านนี่แฮงใหญ่ บอนส้มพี่น้อง หั่น มีดสิเอามือแล้วก็บ่จัก มาบัดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ได้ 11 ก้านพี่น้อง นี่ดอกมันนี่ สาวทาสสิให้เบิ่ง ให้ตัดถิ่มพี่น้อง คันบ่ตัดดอกมันถิ่มนะ เห็นบ่นี่ดอกมัน นี่ดอก นี่คือดอกของ Rabærlebra ตัดถิ่ม คันบ่ตัดถิ่มน่ะ มันสิบ่ออกให้เฮากินเรื่อยๆ พี่น้อง เข้าใจเนาะ นี่คือเป็นวิธีการตัดตอนบอนส้มให้ได้กินตลอด ซัมเมอร์ หน้าร้อนของยุโรป นอร์เวย์เนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสก็สิเอาก้านมัน สิเอาไปปอก ก้านบอนบ่แม่นก้านมันพี่น้อง เว้าผิด เห็นบ่พี่น้อง นี่ เห็นบ่ แล้วก็มาชมความสวยงามรอบๆ เดี๋ยวสาวทาส สะเดาก็ออกแล้วนะ เห็นบ่นี่สะเดา สะเดาออกแล้วเด้อพี่น้อง บ้านสาวทาสมีสะเดากินแล้ว เดี๋ยวสาวทาสก็สิเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งมาตัดแต่งต้นอันนี้เนาะจ้ะพี่น้องนี่ ให้มันหน่วยใหญ่ นั่นก็ดอกไม้ออกแล้ว เห็นบ่เนี่ย ดอกไม้สาวทาสออกแล้ว เต็มสวยงามพี่น้อง โอเคจ้ะพี่น้อง ไป เข้าไปข้างใน ยุงหลาย ทิวลิปออกแล้วนะจ๊ะ นี่ ออกแล้ว ผักอิหยังก็เริ่มออกแล้ว แต่สาวทาสบ่ทันได้ตัดหญ้าสวนหลังบ้านพี่น้อง โอเคพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจสาวทาสนะเนาะ ก่อนสิตัดหญ้า เบิ่งแน่พี่น้อง ดอกไม้ออกเต็มเลย โอเคจ้ะ Go in. Go in. โอเคจ้ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดอกไม้กำลังออกนะพี่น้อง
บ๊ายบาย
โอเค ดำ ดำซิ โอเค